สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่เผยแล้วใครทำ แม่เผยแล้ว ใครโพสต์เฟซบุ๊กแตงโม ข้อมูลใหม่ทะเลาะกระติกก่อนลงเรือ ลั่น ตั้มหยุดสร้างเรื่อง ฝีมือใครแม่บอกแล้ว แม่เผยแล้วใครโพสต์เฟซแตงโม ข้อมูลใหม่ทะเลาะกระติกก่อนลงเรือ ลั่น ไม่เคยให้รหัสเฟซบุ๊กไอจีแตงโมกับอัจฉริยะ เดือดทนายตั้มหยุดสร้างเรื่อง เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกห้า นางพนิดาศิรายุทธโยธินแม่ของแตงโมภัทรธิดา เปิดใจกับสื่อมวลชน หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าตนเองได้นำเอารหัสการเข้า เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม ให้กับบุคคลหนึ่ง เป็นเหตุทำให้ทั้ง เฟซบุ๊ก และ ไอ จี ของแตงโมมีความเคลื่อนไหว นางพนิดากล่าวว่าตนไม่เคยเอารหัส เฟซบุ๊ก และ ไอ จี ให้นายอัจฉริยะมาก่อน เพราะเราไม่เคยรู้จักกันเลย แต่ถามว่าจะโทรไปคุยด้วยหรือไม่ ตนไม่มีเบอร์ และไม่จำเป็นต้องโทรไป พร้อมยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนทนายความแน่นอน เนื่องจากว่าตนและทนายเดชาสนิทสนมกันเหมือนเพื่อนไปแล้ว ไม่ได้มีปัญหาตามกระแสข่าว ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าตนได้โทรไปหาทนายสิทธาหรือทนายตั้มเบี้ยบังเกิดที่ฝรั่งเศสนั้น ยืนยันว่าไม่เคยโทรมาก่อน เพราะไม่มีเงินโทรไปต่างประเทศขนาดนั้น ทั้งตนและทนายตั้มเจอกันครั้งสุดท้าย คือในงานไว้อาลัยของแตงโมเท่านั้น พร้อมฝากถึงทนายตั้มหยุดสร้างเรื่อง ยอมรับว่าเคืองแต่ไม่ถึงกับโกรธ หากจะมาร่วมงานศพของน้องแตงโมก็มาได้ นอกจากนี้ตนยังได้ข้อมูลใหม่หลังจากที่ได้คุยกับเพื่อนสนิทของแตงโมที่เรียนมาด้วยกัน และไว้ใจได้ ให้ข้อมูลกับแม่ว่าเมื่อสามเดือนก่อน แตงโมกับกระติกทะเลาะกัน เนื่องจากว่ากระติกหางานให้ไม่ได้ แตงโมจึงรับแอนนามาเป็นผู้จัดการส่วนตัว ทำให้กระติกไม่พอใจ เพราะรายได้หาย ทั้งคู่จึงได้ทะเลาะกัน กระติกตัดสินใจแยกกันอยู่ ขนของไปอยู่นอกบ้าน แต่พอวันเกิดเหตุ กระติกส่งข้อความมาหา ชวนลงเรือ ด้วยความที่ลูกสาวเป็นคนรักเพื่อน จึงตอบตกลงมา ตนจึงเชื่อว่ากระติกวางแผนบางอย่าง เพื่อให้แตงโมมาลงเรือ แล้วเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น ทั้งนี้นางพนิดาเชื่อว่าทั้ง เฟซบุ๊ก และ ไอ จี ของแตงโมที่มีความเคลื่อนไหว เป็นแตงโมที่เป็นคนโพสต์เอง เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีร่างทรงมาบอกว่าแตงโมหนาว หิวข้าว โดยทุกครั้งที่แตงโมมา แตงโมจะมาพร้อมกับกลิ่นกุหลาบ และยังมาขำอยู่ทุกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ